ทุกคนเคยดูหนังอิปมันหรือเปล่า หรือหนังแอคชั่นที่โคตรเจ๋งใน The Raid ตอนแรกกูก็ไม่รู้จักหรอกเห็น Red Remastered พูดถึง ก็เลยลองไปดู เออ เกมนี้ให้อารมณ์คล้ายกันเลยนี่หว่า และบอกตามตรงเกมนี้ไม่ได้อยู่ในสายตากูเลย เพราะตอนแรกที่มันประกาศขายแม่งเสือก Exclusive Epic ก็เลยช่างแม่งไม่สนไม่เล่น รอลง GOG ไม่ก็ Steam ซึ่งมันก็ลงแล้ว ก็คงถึงเวลาได้มา take action ฮ่องกงกันสักที
พี่ไม่ชอบ Epic เหรอ
ใช่
ทำไมอ่ะพี่
กูไม่ชอบแพลตฟอร์มไหนก็ตามที่ผูกขาดเกมนั้นไว้กับแพลตฟอร์มนั้นนะเฮ้ยกูมีตังค์ฟาดหัว dev มึงมาลงแพลตฟอร์มกูก่อนนะ แต่กูเข้าใจบางแพลตฟอร์มนะที่มี dev สร้างเกมนั้นขึ้นมาเองอะ่ะมันก็อยากลงในแค่ที่ของเขา มีช่วงหนึ่งที่กูหวั่นไหวกับ Epic อยู่ ไม่ใช่เพราะว่ามันแจกเกมฟรีนะ แต่ Darkest Dungeon 2 เนี่ยแม่งทำ Exclusive ให้ Epic ไอ้เหี้ยและสุดท้ายมันก็จะเอามาลง Steam สักที ที่บ่นให้ฟังนี่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเนื้อหาเลย เพราะฉะนั้นผม hadiwa จะมาเล่า review บ่นอวยให้พวกมึงฟังเกี่ยวกับเกมนี้ ในสไตล์ของกูเอง หากใครไม่ชอบเรื่องของมึง หากคำหยาบเยอะไป เรื่องของกู เกมแอคชั่นที่โคตรจะหัวร้อนเกมนี้มันจะเป็นยังไงในมุมของกู ไมเกรนแดก นี่คือ hadiwa The Dark Script Intro มา 8 ปีก่อนสำนักของเราถูกบุกโดยลูกศิษย์ของสำนัก ไอเวรนี่แหละศิษย์ล้างครู แต่มันอาจจะมีเหตุผลว่าทำไมมันถึงทำแบบนี้ พ่อมึงตาย ในคืนนั้น และสิ่งที่หมอนี่ตามหานั่นก็คือเครื่องรางนั่นเอง เราที่แอบดูอยู่สุดท้ายแอบไม่เนียน โดนสังหารตั้งแต่ตัวยังกระเปียก แต่พวกมึงสังเกตฉากนี้ให้ดี ตอนเราจะโดนฟันทุกคนจะหันหน้าหนี เหมือนกับว่าทุกคนไม่ได้อยากจะฆ่าเรา มีแต่ไอหมอนี่ที่ยืนดูไม่รู้สึกรู้สาอะไร เหมือนเขารู้ว่าเด็กคนนี้จะไม่ตายแน่ๆ เราตื่นมาพร้อมกับเครื่องรางในมือ ที่ตอนแรกไม่ได้อยู่ในตัวเรา และพบว่าไม่มีรอยแผลเลยแม้สักนิดเหมือนเกิดใหม่ ด้วยความแค้นที่อยู่ๆไอหมอนั่นมาฆ่าพ่อของเรา เราจะต้องแก้แค้นให้จงได้ แต่ถ้าเกิดมึงไม่คิดจะแก้แค้น เพราะในบางทีมันอาจจะเกิดในสิ่งที่เลวร้าย อาจจะเกิดวงจรอุบาทที่แก้แค้นกันไปแก้แค้นกันมา เพราะไม่มีทางเลยที่อยู่ๆไอหมอนี่จะแค้นพ่อของเรา ต้องมาตีความและทำความเข้าใจด้วยตัวเอง และถ้ามึงไม่คิดอยากจะแก้แค้น ก็ดีแล้วไอสัตว์ refund เลยเหี้ยอย่าปวดหัว กราฟิกแน่นอนเกมอินดี้แม่งชอบมี art style ที่โคตรมีเสน่ห์ มันไม่ได้สวยสมจริง แต่มันสวยเพราะความ art แต่เห็น art แบบนี้มันมีพื้นผิวภาพสะท้อนนะเว้ยเฮ้ย บางฉากคือเหมือนเปิด ray tracing เลยด้วยซ้ำแต่เอาตรงๆมึงไม่ต้องมีหรอก ยิ่งใส่เข้ามายิ่งเพิ่มปัญหากับเกม ด้วยความที่กราฟิกมันเน้นไปทาง art ที่ไม่ต้องมีเอฟเฟกต์ตระการตาหรือ particle effect บวกกับรายละเอียดของฉากและตัวละครที่ต้องคมชัดถึงระดับเซลล์ โอ้ยกว่าจะพูดประโยคนี้ได้ เกมนี้ไม่แดกเครื่องเลยสักนิด ต่อให้มึงใช้การ์ดจอแค่ 1050 มึงก็ยังสามารถเล่นเกมนี้ได้ไม่ต่ำกว่า 60 เฟรมแน่นอน เพราะฉะนั้นหายห่วงว่า
เอ้ยพี่ผมจะเล่นไหวไหมเนี่ย
เล่นได้ทุกเครื่อง เว้นแต่ว่าคอมมึงทำมาจากมันฝรั่งอะนะ ในส่วนของ gameplay บอกเลย footage ต่อไปนี้ มึงอาจจะได้เห็นตัวละครที่ไม่ซ้ำกันเลย เพราะกู mod เยอะมาก มีทั้งชิกิ คาซุมิ ฮิโตมิ โมมิจิ มิยาบิ อาโออิ อาเมริ ซึโบมิ
พี่หลังๆนี่ไม่ใช่ละ
หากใครรำคาญเพราะความหลากหลายเรื่องของมึง ระบบ combat ที่มึงจะต้องนอนให้เพียงพอเพื่อจับทางให้ได้กับเกมนี้ แต่ถึงมึงจะนอนไม่พอ ก็ ก็ห่วงสุขภาพตัวเองบ้างนะพวกมึงอ่ะ การโจมตีของเราจะมีการโจมตีเบาและการโจมตีหนัก เราสามารถผสมผสานการโจมตีเป็น combo ได้ เบาเบาหนักหนักหนักเบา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 หนักหนักเบาหนักเบาหนัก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 
พอแล้วพี่
แผ่นดิน ถามว่า combo พวกนี้จำเป็นหรือเปล่าจำเป็นครับเพราะเมื่อเราออกท่าซ้ำๆศัตรูมันสามารถจับทางเราได้ เราจะต้องเข้าทำอย่างหลากหลาย เพื่อให้ศัตรูมันจับทางเรายากขึ้น
เฮ้ย AI มันฉลาดขนาดนั้นเลยเหรอวะ
เปล่า แค่ตามความรู้สึกกูและความเท่เฉยๆ
เอาไอ้
ในเกมนี้ใช่ว่าเราจะต้องคอย parry อย่างเดียว มึงจะต้องผสมผสานกันทั้งหมดหลบบล็อก parry เพราะในบางที parry อย่างเดียวอาจไม่ work บางทีหลบอย่างเดียวก็ไม่ work อีก แนะนำให้ผสมกันบ้าง หลบบ้าง parry บ้าง อันนี้เอาเท่อีกปะเนี่ย ไม่ อันนี้ของจริง การบล็อกและ parry จะทำให้ค่า structure ของเราเพิ่มขึ้น และการที่จะทำให้มันลดลงนั้น คือมึงต้องหลบ หรือรอให้มันลดลงเองเท่านั้น แต่การ parry ต่อให้ค่า structure มึงเต็มแล้ว แต่มึง parry ติด เราจะไม่มีทางเสียหลักเลย วงเล็บถ้ามึงเทพขนาดนั้นนะ เมื่อมึงได้รับ damage มี 2 ทางที่จะ heal ได้ 1. ฆ่าศัตรู 2. เจอ Dragon Shrine ไหนๆก็ไหนๆแล้วพูดถึงเรื่อง Shrine สักนิดหนึ่ง เราสามารถอัปเกรดตัวละครเราได้ แต่ละอย่างจะมีการกำหนดที่แตกต่างกันไป 3 ช่องขาว เมื่อมึงอายุเกินกำหนดมึงจะอัพไม่ได้ 3 ช่องแดงต้องมีสกอร์ที่กำหนดเท่านั้นถึงจะอัพได้ 3 ช่องม่วงต้องใช้แต้ม EXP ในการอัพด้วย และ EXP มึงจะได้จากการทำ quest เสริม มึงผิดเกมมะเนี่ย สงสัยมึงอยากเปลี่ยนเกมนั่นแหละคือมึงจะได้ EXP จากการฆ่าทุกสิ่งทุกอย่างแค่นั้นแหละ ศัตรูในเกมนี้ที่มีไล่ไปจากกิกี้ไปถึง mini boss แต่กิกี้บางตัวแม่งเสือกอัปเกรดตัวเองได้ แต่มันจะอัปเกรดตัวเองได้ก็ต่อเมื่อเรา execute มันเท่านั้น ฉะนั้นก็คอยระวังไว้ด้วย ไม่งั้นมึงงานล้นมือแน่ บอสบอกเลยว่าไม่น่าหงุดหงิดเท่าลูกน้องตามฉาก แต่อีดอกนี่ทำผมหัวอุ่นมาก คิดดูแค่ผมพูดถึงมันไมเกรนก็ขึ้นหัวแล้วเนี่ย บล็อกแม่งก็เสียเลือดหลบก็ยากตีก็กว้าง ผู้เล่นน่าจะมาท้อกับบอสตัวนี้แหละ และในความคิดส่วนตัว stage แรกแม่งยากกว่า stage 2อีก มึงงงปะแทนที่ stage 2จะยากกว่า แต่ stage 2นี่กูไม่กี่ take ก็ผ่านแล้วอะและการตายในเกมนี้สักทีเหอะยังไม่ได้พูดถึงสักที เมื่อเราตายแล้วเราจะได้มา1กะโหลก และเมื่อกดฟื้นคืนชีพ อายุของเราก็จะบวกไปตามค่ากะโหลกที่เรามี การที่จะให้ค่านี้ลดลงได้นั้น มึงต้องฆ่าพวกที่เป็น elite หรือว่าบอสเท่านั้น และสิ่งที่ผมหงุดหงิดกับเกมนี้ นั่นคือการเข้าโหมดซ้อม ฉากแม่งแดงล้วนเลย คือกูมีความรู้สึกแบบแสบตา และตากูรู้สึกล้า มึงจะแดงไปไหนเนี่ย งั้นผมขอแนะนำสปอนเซอร์ของเรา ไม่มีไอสัตว์มีที่ไหน โหนี่จังหวะดีเลยนะเนี่ย คือไม่รู้ว่ามีใครเป็นแบบกูไหม แต่เวลาอยู่ในโหมดนี้นานๆอ่ะ พอออกมาแล้วตามึงจะล้าๆ กูต้องแก้ปัญหาในการเปิด cheat mode แล้วไปเล่นเอาในด่านแทน มันถึงขั้นนั้นเลยอ่ะ และเกมนี้มันก็อัปเดตเข้ามาใหม่ด้วย Arena Mode มันก็ดีอ่ะ dev ไม่ได้ทิ้งเกม เห็นตอนแรกมีแค่โหมดเนื้อเรื่องไง และเขาอัปเดตมีระดับความยากแล้ว Student Disciple Master ถ้ามึงอยากเล่นเกมนี้แบบเอาสนุกเบาสมอง เลือก Student เถอะ เพราะมันก็ยังท้าทายอยู่ ไว้เล่นจนเซียนแล้วค่อยปรับระดับความยาก เพราะไอ้เกมเชี่ยนี่แม่งยากกว่าทุกเกมที่กูเคยเล่นมาเลย กูรับใช้นายน้อยมาแล้วไม่ต่ำกว่า 3 รอบ กูไม่เคยไมเกรนแดกเลย และกูฝืนตัวเองเพื่อเล่นให้จบ Disciple กูถึงกับทิ้งตัวลงนอนแล้วต้องถามตัวเองเลยว่าทำไมกูต้องฝืนตัวเองขนาดนี้ ฉะนั้นถ้ามึงไม่อยากโดนไมเกรนแดกแบบกู จงกด Student ซะ อย่าอีโก้ และอีกอย่างเพื่อ save ตังค์มึงด้วย
ฮะพี่ save ตังค์ยังไงวะซื้อมาเล่นแล้ว
save ตังค์ซื้อจอยใหม่เด้เฮีย ถอนหายใจยาวๆ ถึงจะทำให้กูปวดหัวมากขนาดไหน แต่ผมก็ enjoy กับเกมนี้ คะแนนของ Sifu A minus เกมทุกเกมมึงเล่นยังไงก็ได้ครับ ขอแค่มึงเล่นให้สนุกก็พอ ไม่ต้องเขินหรอกหากคุณจะกด easy เพราะมึงเล่นอยู่คนเดียว
เออพี่แล้วโหมด master มันเป็นยังไงอะ
ไปเล่นเองไอสัตว์
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation.